สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับสาระดีมีสาระนะครับที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับการต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่ที่กำลังหัดเลี้ยง เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับวันนี้ผมมีสาระดีๆนะครับมาช่วยกันวิเคราะห์ นะครับซึ่งสูตรนี้ผมก็ไม่ได้วิเคราะห์เอง นะครับและผมก็ไม่รู้มาก่อนนะครับ แต่ผมรู้มาจากเวลาผมไปถ่ายคลิปนะครับหา ปรมาจารย์หรือเซียนนกเขารุ่นเก่านะครับท่านก็ได้บอกมาแต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นของท่านไหนนะครับแต่ผมเพิ่งนึกขึ้นได้เพราะว่าผมได้นกตัวเมียมานะครับนะก็คือตัวที่อยู่ขวามือของเรานะครับตรงนี้นะครับ เป็นนกตัวเมียที่เจ้าสองได้วันนั้นค่ำๆแล้วก็ตัวซ้ายมือก็คือตัวผู้นะครับที่ผมได้ล่าสุดก็คือเฉลยเจ้าบุญช่วย นะครับได้ยินเสียงคูเสียงอะไรผู้แน่นอนนะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็นึกขึ้นได้พอดีนะครับจริงๆผมก็ได้ตัวเมียมาบ่อยเหมือนกันนะ แต่ <coughs> ว่าผมไม่ได้ นึกถึงจุดนี้พอดีผมนึกถึงพอดีว่า ท่านเคยแนะนำบอกว่านะครับให้ถอนขนปีกขนหางนะครับออกมาดูนะครับ ถ้าถอนออกมาแล้วเนี่ย นะครับมันจะเป็นเส้นเหมือนเยื่อขาวๆนะครับล้อมรอบนี้นะครับเห็นไหมเห็นไหมนี่นะครับตรงนี้ นะครับท่านบอกว่าถ้าเป็นตัวผู้นะครับ มันจะมี2เส้นนะครับ2เส้นที่คู่กันอยู่ นะครับ มันจะเป็นตัวผู้ นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเมียคือมันจะมีแค่เส้นเดียว นะครับเอาง่ายๆว่าตัวผู้2เส้นตัวเมียเส้นเดียว นะครับอันนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจนะเพราะว่าผมไม่เคย ดูนกตัวเมียตัวผู้โดยการดูจุดนี้นะครับแต่ท่านแนะนำมานะผมก็เลยได้ตัวเมียมาพอดีครับก็เลยเอามาวิเคราะห์ลองดูซึ่งผมได้ถอนขนนะครับถอนขน2ตัวแล้วล่ะแต่ว่าผมไม่ถอนตรงนี้ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดราม่าเนาะสำหรับคนที่เข้ามา ดูอาจจะไม่ใช่คนที่เล่นนกเขามาดูเฉยๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะบอกว่าไปทำลายไปทรมานเขาอีกนะครับมันก็จะยุ่งนะครับซึ่งผมได้ถอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งตัวเมียผมถอนไว้2เส้นด้วยกันนะครับแล้วก็ ตัวผู้นะครับก็ถอนไว้ประมาณ 4-5 เส้นนะครับซึ่งถอนตัวนี้เลยนะครับนี่ถอนตัวนี้เลยแล้วก็ตัวเมียก็มีตัวเดียวครับตัวนี้เลยนะครับถอน นะครับผมดูเบื้องต้นนะสำหรับผมดูตัวเมียตัวเนี้ยผมดูเส้นเบื้องต้น จริงๆที่เห็นก็ถอนออกมา2เส้นคือ ตัวเมียนะครับจะมี เส้นขาวๆที่เป็นเยื่อกระดาษนะคือ 2 เส้นด้วยกัน นะครับนะผมเห็นนะ ทีนี้ตัวผู้ก็มีครับตัวผู้ก็2เส้น เหมือนกันนะผมก็เลยว่าเอ๊ะยังไงมันยังไงกันแน่สูตรนี้ มันจะใช้ได้หรือเปล่า นะครับนะตัวผู้ก็2เส้นตัวเมียก็2เส้น ก็มีนะครับ นะเดี๋ยวผมจะถอนเพิ่มอีกเพราะว่าผมถอนแค่ตัวเมียแค่2เส้นแต่ตัวผู้อะนะครับ2เส้นก็มีเส้นเดียวก็มีนะครับแต่ จริงๆอ่ะตัวผู้อ่ะเส้นเดียวเยอะกว่าอีกด้วยซ้ำ หรือมันจะฆ่ากันครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เนาะอาจจะฆ่ากัน นะครับเนาะตัวเมียผมไม่เคยดูสูตรนี้เลยนะครับแต่ว่าผมอยาก นำมาถ่ายทอดนะครับแล้วก็ ให้อาจารย์ทุกท่านนั้นได้ เอาไปวิเคราะห์ลองดูครับนี่คือนกตัวเมีย นะครับเนาะ เดี๋ยวต้องคงจะปล่อยครับคงจะปล่อย คืนสู่ธรรมชาติอยู่แล้วตัวเมียซึ่งผม ไม่เอาไว้ นะครับสูตรผมไม่ได้ดูนะครับไม่ได้ดูเลย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเซ็นเซอร์สักแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> นี่ครับ ขนหลุดนะครับมันหลุดเองของมันนะครับผมไม่ได้ทำนะครับ <laughs> เข้าใจตรงกันนะครับก็มีอยู่สองขีดนะครับ2ขีดนะ ถ้าลองว่านกตัวผู้นี่ มันจะเป็นนก ที่ตรงเนี้ย2ขีด ตัวเมียจะเป็นขีดเดียว นะครับซึ่งเมื่อกี้ผมเอามาจากตัวนี้แหละนะครับขนมันร่วงครับมันดิ้นเกิน นะครับทำให้ขนหาง ร่วง นะครับ1เส้นนะครับ <laughs> เนาะเนี่ยครับ ท่านบอกว่าถ้าเป็นตัวผู้จะเป็น2ตัวเมียก็2ครับนี่เห็นไหม ตัวเมียก็2เส้นติดกัน ตรงนี้อาจจะไม่ชัดเดี๋ยวผมจะไปถ่ายขยายให้พี่น้องดูนะครับของขนตรงนี้นะเนี่ย อันนี้ก็2นะครับ แต่ผมดูอ่ะตัวผู้อ่ะ เส้นเดียวจะเยอะกว่า2เส้น นะเพราะว่าผมถอนออกมาเยอะเหลือเกินสำหรับตัวนี้นะ ผมถอนออกมาเยอะเหลือเกินนะครับ เนี่ย ตัวที่ได้ล่าสุด นะครับถอนออกมา 4-5 เส้นเลยนะครับ จะมี2เส้นอยู่แค่ไม่กี่เส้นแล้วก็เส้นเดียวนั้นเยอะมาก นะครับนะ นี่ นะแต่ไม่ยังไงไม่รู้นะครับเพราะว่าผมได้รับข้อมูลมาอย่างนี้นะครับก็ ลองฝากให้พี่น้องนะครับทบทวนลองดู นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้มัน ดิ้นอีกสักหน่อยครับเผื่อขนมันร่วงนะเอาดิ้นก่อนดิ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวก็คงจะร่วง นะครับ ทีนี้ ผมจะ ดูขนปีกครับเดี๋ยวมันดิ้นสักหน่อยขนปีกก็คงจะร่วงนะครับ เซ็นเซอร์สักนิดนึงนะครับครับทีนี้โอ้ดิ้นเกินครับได้ขนปีกด้วยครับขนปีก2เส้นครับ2ขีดครับ2เส้นไม่2ขีด2ขีดก็ได้นะครับผมเริ่มงงแล้วนะครับขนหาง2เส้นมี2ขีดนะครับนี่ อันนี้ก็2ขีดนะครับนี่คือ ขนปีกนะครับขนปีก แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ขนหางนะนี่นะขาวๆ ก็2ครับก็2เหมือนกัน เห็นไหม นะครับอันนี้คือ นก ที่ สูตรที่เซียนรุ่นเก่าแนะนำมานะครับ ว่าตัวผู้นั้น จะ2เส้นตัวเมียจะเส้นเดียวเนาะอันนี้จะเป็นประเด็นหรือไม่เป็นประเด็นอันนี้ผมไม่รู้แหละนะครับ แต่ว่านำมาถ่ายทอดให้ดูเฉยๆนะครับ แต่ที่สูตรผมดูผมไม่ได้ดูตรงนี้ครับก็ดูตามที่ผมเคยทำคลิปนะครับหนึ่งไม่ว่าจะเป็น นิ้วเห็นไหมครับ นิ้วเล็กนิดเดียวครับพี่น้องครับนะ นิ้วนี่โอ้แรงดีเหลือเกิน นะครับ นิ้วนี่มันจะเล็กนะครับ เล็กเรียวแหลมนะครับ เหมือนลูกตะขาบนะครับ ยิ่งแบบ นกใหม่ขึ้นมาเห็นเลยครับ ผมอาจจะเป็นแบบแดงๆแบบลูกตะขาบเลยนะครับ นี่คือการดูสองก็คือหัวครับ หัวนกนี่จะไม่หนกนูนนะครับ นกตัวเมียนะครับ จะเป็นหัวรีบๆนะครับ หัวรีบๆเล็กๆนะครับ แต่บางตัวก็อยู่ที่ปากนกครับ อยู่ที่ปาก ด้วยบางตัวมันหัวใหญ่หัวยาวเพราะว่าอยู่ที่ปากนกนะครับ แต่ให้ดูตรงหัวว่ามันจะเป็นหัวรีบๆนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือ นกตัวเมียหางครับ หางก็จะไม่ยาวนะครับหางสั้นๆ นะครับ หางไม่ยาวมากถึงจะขึ้นสุดแล้วก็ช่างนะครับ หางจะสั้น นะครับ หางจะไม่ยาวเลยนะครับ นกตัวเมียนะครับ อันต่อไปคือตัวนี่จะเล็กมาก นะครับ ตัวเล็กนะครับไม่สมส่วนหน้าอกนี่จะแบนๆไม่นูนนะครับ นกตัวเมีย ตามที่ผม สังเกตดูนะครับ อันนี้คือเป็นองค์ประกอบรวมนะ โดยรวม แต่ที่เจอก็คือผมจะดูนิ้วอย่างเดียวครับ ถ้านิ้วแบบ เรียวๆอย่างเงี้ยนะครับ จบเลยนะครับ จบเลยนะ ถ้าเป็นตัวผู้นี่ก็คือถึงจะไม่เรียวนะครับ มันจะเป็นป้องเป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อที่นิ้วเท้า นิ้วเล็กก็จริงนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นป้องเป็นป้อง ที่ข้อครับ เนี่ยตัวนี้ก็ไม่ได้นิ้วใหญ่นะ แต่ว่ามันจะเป็นป้องเป็นป้อง แต่ตัวเมียมันจะเรียบเลยครับ นะ จุดนี้นะครับที่ผมใช้ดูนะครับ แค่นี้แหละนะครับ ส่วน ปีกนะครับ <laughs> หรือว่า หาง นะครับ ผมก็ไม่ได้สนใจครับจุดนี้ นะครับ แต่ว่าอยากจะนำมาถ่ายทอดเฉยๆว่าท่านได้แนะนำมานะครับ นะก็อาจจะเดี๋ยวจะทดลองไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะได้แบบว่าถอนเยอะๆครับ เอามา วิเคราะห์ดูว่ามันจะยังไง มันจะ อันไหนจะเยอะกว่ากัน สมมุติว่า ถ้าเราถอนมาแค่นี้มันอาจจะไม่รู้ครับ มันอาจจะถอนมาทั้งหมด นะครับ ถอนมาทั้งหมดแล้วก็เอามาเปรียบเทียบดูว่าตัวเมีย เส้นเดียวนี่เยอะกว่า หรือว่า2เส้นเยอะกว่า ตัวผู้เหมือนกันครับ เส้นเดียวเยอะกว่า หรือว่า สองเส้นเยอะกว่านะครับ อันนี้ต้องวิเคราะห์ถึงขนาดนั้นนะครับ นกเขามันจะวิเคราะห์แบบเส้น2เส้นไม่ได้นะครับ อันนี้คือการ สูตรตรงนี้เนาะก็ยังไงก็ คงเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ผมก็อาจจะติดติดขัดขัดเพราะว่าสูตรนี้ผมไม่เคยได้ทำนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะยังไงนะครับ ยังไงก็ฝาก พี่น้องนะครับ ช่วยกันวิเคราะห์ แล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะก็เอาไว้ประมาณนี้ครับ เช่นเคยนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับ จะได้ทำ คลิปดีๆนะครับ ที่ มีสาระนะครับ มาฝากพี่น้องกันอีกเคยสำหรับท่านที่ มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่ง นะครับเพื่อที่จะทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ก็คงจะปล่อยนะครับนกตัวนี้นะครับ คืนสู่ธรรมชาตินะครับเพราะว่ามัน เปลืองข้าวครับอันนี้แหละผลของ การวิเคราะห์นะครับมันก็จะได้เอามาแบบไม่ได้เสียเวลามากมายนะครับได้ตัวเมียมาแล้วก็ คืนสู่ธรรมชาตินะครับดีกว่ารอให้มันไข่นะครับบางตัวก็ไข่ช้านะ บางตัวปี2ปี3ปีก็ยังไม่ไข่อยู่ก็มีนะครับบางตัวก็เลี้ยงไปถึงเดือนก็ไข่ก็มีนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ